สนับสนุนสนามข่าวโดย กรุงเทพประกันชีวิต เครื่องปรับอากาศอามีนา
ใหม่เป๊ปซี่คู่หูความซ่า ห้าร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร ฟรี ห้าสิบมิลลิลิตรเป๊ปซี่ใหญ่กว่าแค่สิบห้าบาท
แล้วการจ่ายเงินประกันสังคมจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะจะยิ่งง่าย ยิ่งใกล้จ่ายได้รอบตัว นายจ้างส่งเงินสมทบได้ที่ธนาคารและเคาน์เตอร์เซอร์วิส ส่วนผู้ประกันตนแบบสมัครใจ และอาชีพอิสระก็จ่ายได้เหมือนกัน แถมจ่ายที่ไปรษณีย์ไทยและโลตัสได้ด้วย แค่บัตรประชาชนใบเดียว แม้วันหยุดก็จ่ายได้ มั่นใจได้ เงินถึงชัวร์รวดเร็วทันใจไปกับประกันสังคม
หนึ่งทุ่มแล้วนี่นาง นอนได้แล้วลูก
ครับ นี่คือโรงงานของผมครับ ทุกสิ่งที่ผมเห็นจะถูกส่งมาที่นี่
เพราะพัฒนาการเกิดขึ้นได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เสริมด้วย เอส ยี่สิบหก Pro Gesco ที่มีอัลฟาและตาบูมิน
ไม่ได้ตื่นเช้าๆแบบนี้นานแล้วนะคะ
อุ้ยไฟดับ
Water Lantern
เอส ยี่สิบหก Pro Gesco
มีอัลฟาและตาบูมินไลน์
เฮ้ยเบื่อจัง เล่นไลน์เกมเศรษฐีดีกว่า ว้าว นี่สิความสนุกที่ใช่ โอ้โห มหัศจรรย์เหลือเชื่อ ผจญภัยกับแผนที่หลากหลาย สนุกวันนี้รับฟรีสติ๊กเกอร์ปังปอนและหนูหิน วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
ฮาริโบ
ฮาริโบซอฟต์เจลลี่ทำจากน้ำผลไม้เข้มข้น
กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาสนุกกับฮาริโบเธอ
และฮาริโบแฮปปี้โคล่าอร่อยซ่าต้องลอง
เฮ้ เร็วๆนะ ทุกคนรออยู่
โอเค รอแป๊บหนึ่ง
แชมพูและครีมนวดผมรีจอยสูตรผมแห้งเร็ว ผมแห้งเร็วขึ้น นุ่มลื่นขึ้น จนคุณสัมผัสได้
โอ้เร็วจัง เปลี่ยนแผนละ
รีจอยส์
เพราะมีจุดด่างดำเลยต้องปกปิด แต่ผิวจริงที่ซ่อนอยู่กลับถูกบล็อก จุดด่างดำในชั้นผิวอาจชัดขึ้น นวัตกรรมที่มากกว่าการปกปิด Eucerin White Therapy ซี ซี Cream ด้วยออกซิเจน Bright Complex ช่วยลดจุดด่างดำ พร้อมปกปิดดูเรียบเนียน ให้ผิวจริงดูกระจ่างใส White ซี ซี Cream จาก Eucerin
ปุ๋ยทีวี ปุ๋ย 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 มอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถไถ บัตรม้าบิน Member Card ซื้อปุ๋ยได้แต้มแลกของฟรีเพียบถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
ทุกวันฉันไม่หยุดอยู่แค่นี้
ทุกวันนี้ผมไม่เคยยอมแพ้
ทุกวันนี้ผมต้องฝึกหนัก
แบรนด์ซุปไก่สกัดมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
มีวันนี้ได้เพราะตัวตนของฉันแน่วแน่
มาอยู่จุดนี้ได้เพราะตัวตนของผมมุ่งมั่น
เพราะตัวตนของผมทุ่มเทจึงมีโอกาสนี้
ทุ่มเทสู่จุดหมายทุกวัน
ดื่มแบรนด์ เมื่อมีอาการ
ช้ำ มองหา สีเขียว ปวดบวมฟกช้ำเส้นเลือดขอดมองหาหลอดสีเขียวเรพาริลเจลเอ็นจากเยอรมนีและขอแนะนำเรพาริลไอซ์เปรย์
เวลาแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว สุขเต็มๆกับเฟรนช์ฟรายแสนอร่อยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแมคโดนัลล์ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ห้ามพลาด
สิบเจ็ด สิบเอ็ด
เริ่มวันใหม่ด้วยประโยชน์ดีๆ
อาหารเช้าเนสเล่ซีเรียลโกโก้ครันช์จาก whole grain ธัญพืชเต็มเมล็ดส่วนผสมหลักของเรา
พร้อมทั้งวิตามิน บี ห้า ชนิดธาตุเหล็กแคลเซียม
เนสเล่ซีเรียลสร้างสรรค์เพื่ออาหารเช้าที่ดีในทุกๆวัน
นี่แหละครับเจม กับมุมใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้ เหมือนเนสกาแฟแก้วเนี่ยก็มีอะไรใหม่ที่คุณคาดไม่ถึง
ใหม่เนสกาแฟ Blend and Brew ครั้งแรกกับเนสกาแฟที่เพิ่มกาแฟแท้ๆคั่วบดละเอียดพร้อมกับเก็บกลิ่นและรสไว้อร่อยไม่เหมือนใครหอมกาแฟคั่วบดแท้ๆใหม่เนสกาแฟ Blend and Brew
เนสกาแฟในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัส
ไฟแค้นกำลังเผาไหม้ทุกสิ่งจนวอดวายจะให้
กลับมาลงสนามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับตำรวจนั้นจับ